อ่ะ พร้อมแล้วอ่ะให้พูดถึงงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็สวัสดีครับทุกคน
<chuckles> สวัสดีก่อน
วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมงาน Women Cancer นะครับ ก็จริงๆ การที่พวกเรามาเขาเรียกว่าออกมาพูดตรงนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อันดีมาก เพราะว่าเขาเรียกว่าโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่เกี่ยวกับมะเร็งในสตรีใช่ไหมครับ แต่พวกเราก็คือเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นเราอยากจะนำเสนอว่าจริง ๆ แล้วมะเร็งในสตรีไม่ได้หมายความว่าสตรีเท่านั้นที่จะเป็นคนที่ออกมาพูดนะครับ จริงๆแล้วทุกคนก็สามารถออกมาพูดแล้วก็ออกมาเขาเรียกว่า reaction กับเรื่องนี้ได้ เพราะผมมองว่ามะเร็งไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากให้เกิดขึ้น แล้วก็โครงการนี้นะครับก็จัดขึ้นเพื่อที่จะแบบเขาเรียกว่าทำให้ เขาเรียกว่าคนที่เป็นมะเร็งในสตรีเนี่ยมีความสะดวกสบายในเรื่องของการแพทย์การรักษานะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าการบริจาคที่จะมีเครื่องมือที่เป็นเฉพาะสำหรับโรคในสตรีด้วย หรือว่ามะเร็งนะครับ เพื่อที่เขาเรียกว่าใครที่เขาเรียกว่าประสบปัญหานี้ แล้วก็จะสามารถผ่านพ้นมันได้อย่างอบอุ่น
ครับ
ครับ
ของผมเหรอครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้เรียกว่าเป็นกระบอกเสียง มาในงานระดมทุนครั้งนี้ครับผมก็ พูดตรงๆว่า มะเร็งเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากแล้วก็ อาจจะมีพูดตรงๆว่าทุกคนอาจจะมีคนรอบข้างที่เป็นมะเร็งเนาะก็จะได้รับเห็นว่าการรักษาเนี่ยมันเป็นยังไงการให้คีโมการฉายแสงครับมันจะมีความแบบว่า ความ มันจะมี ความรู้สึกที่เจ็บอยู่บ้างเลยครับก็อยากให้การรักษาของเราเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วก็การง่ายการรักษาเนี่ยมันให้มีมากขึ้นก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่เป็นกระบอกเสียงครั้งนี้ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยว่าแบบสำคัญมากๆเลยคือในเรื่องของความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของโรคมะเร็งในสตรีนะครับเพราะว่าเหมือนกับที่
อืม ใช่
เขาเรียกว่าพิธีกรได้กล่าวไป แล้วก็พูดย้ำหลาย ๆ ครั้งก็คือบางคนไม่รู้ว่าเกิดขึ้น บางคนไม่รู้ว่าเป็นแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
ความรู้จะทำให้ทุกคนน่ะได้เข้าใจว่าอันนี้คือเป็นขั้นเริ่มต้น และ เขาเรียกว่าโครงการนี้ก็คืออยากจะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลต่างๆ วิธีการเช็คหรือวิธีการแบบเขาเรียกว่าดูแลตัวเองนะครับเพื่อให้สามารถรักษาได้หายขาดได้ เพราะว่ามะเร็งก็อย่างที่ทุกคนรู้มันมีหลายระดับ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ตั้งแต่ระดับแรกๆ
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาก็อาจจะเขาเรียกว่า ง่ายขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกโครงการที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับแบบตระหนักถึงเรื่องนี้มากๆ
ใช่และใครที่ดูอยู่ก็ฝากระดมทุนด้วยนะครับเพราะว่าเขาจัดมาเป็นปีที่18แล้วแล้วก็พูดตรงๆว่าใครที่มาในงานนี้ก็จะเห็นว่าแบบมีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เขาเรียกว่าช่วยการระดมทุนมานานมากๆแล้วก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมมาช่วยกันระดมทุนนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะอ่ะขอถามถึง meeting วันเกิดมอสที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้
meeting วันเกิดเป็นธีมนักเรียน
วันเกิดเหรอ
เออ
เป็นน้องน้ำจริงๆวันนี้ก็มีคนแต่งชุดนักเรียนมาด้วยนะ
ยังเหรอยังยังอยู่ยัง
เอาปลาโดดเรียนมา
ยังโดดเรียน
อยู่
โอ้ย
แล้วโดดเรียนมา
มา
น้องน้ำ
แต่ผมสีมาแล้ว
เออ
ก็สนุกดีครับผมก็แฟนๆก็ให้การตอบรับดีมากแล้วก็ตั้งใจที่จะจัดขึ้นมากๆครับ ภายในงานเนี่ยบรรยากาศอบอุ่นมากเหมือนเรากลับไปเจอพี่ๆน้องๆแล้วก็ มีเซอร์ไพรส์จากแบงค์ด้วยเขาพาแม่ผมมาอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ไม่คาด
อืม เออ
คิดเท่าไหร่ว่า
ทำ
จะเดินมาได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยคือเราก็โทรหาแม่ตลอดว่าเออแม่เดี๋ยวกลับไปหาที่บ้านนะคนเยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบจะเป็นลมเป็นแล้งนู่นนั่นนี่ก็เลยไม่ได้ให้แกมาครับแต่พอในงานจริงๆแล้วเนี่ยเดินถือเค้กมากับพ่อก็เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะไรเงี้ยครับก็เซอร์ไพรส์มากเป็นปีที่ดีมากๆมีคนอยู่รอบข้างเราเยอะมากๆก็อบอุ่นครับ
อืมอะไรที่เราคิดว่าอันนี้คือของขวัญที่เซอร์ไพรส์สุด
เออที่เราทำเซอร์ไพรส์
เรื่องของเรื่องคือเรามีโอกาสได้คุยกับแม่ของมอสแล้วแม่มอสก็เลยอธิบายหมายความว่าเล่าให้ฟังว่าไม่เคยเซอร์ไพรส์มอสได้สำเร็จเลยสักครั้งเดียวเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ แม่กับพ่อเซอร์ไพรส์มอสได้สำเร็จสักครั้งอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากเซอร์ไพรส์มอสด้วยเรารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละจะทำให้เซอร์ไพรส์เขาได้ดีที่สุดแล้วก็โจทย์ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไม่โป๊ะ
อืม
เออ
ยากมาก
อะไรแม่ทำการแสดงยังไงบ้าง
อ่ะ
แม่ทำการแสดงแต่โป๊ะมากแต่มอสไม่ทำจับ
โอ้มาก
แม่จับไม่เอ้ยมอสจับไม่ได้ก็เลยรู้สึกโอเคก็ผ่านพ้นไปใช่
ผม
แล้วเราอ่ะตัวเราอ่ะ
ผม ตายใจมากเหมือนกันนะ
อะไรนะ
ตายใจมากคือเขามีจุดบอดที่เขาโป๊ะหลายจุดมากแต่ด้วยความ
อ่า
แต่คิดไม่ถึงใช่ไหม
ที่ผม
คิดไม่ถึง
ทำงานเนี่ยฮะพอทำงานเราไม่ได้คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์หรืออะไรเงี้ยเราคิดแค่ว่าทำงานยังไงให้ดีๆวางแผนอะไรเงี้ยยุ่งอยู่กับงานแล้วก็เลยลืมคิดไปเลยว่าจะมีเซอร์ไพรส์ต่างๆเนี่ยครับ เอาก็
อะไร อะไรที่จับโป๊ะได้มั่งอะไรที่จับโป๊ะได้มั่ง
พอมา คือมันจะมีห้องเขาเรียกว่าห้องแต่งตัวห้องเก็บของต่างๆครับเขาปิดห้องห้องหนึ่งไว้ซึ่งจริงๆเราควรไปอยู่ห้องนั้น
เออ เออ
แล้วเขาบอกว่าปิดไว้เพราะว่ามันห้องมันเหลืออะไรเงี้ย
โป๊ะหนึ่งแล้วอ่ะ
ซึ่งจริงๆเป็นไปไม่ได้ที่ต้องปิด
อ่า
อันนี้โป๊ะหนึ่งละ
เออ
สองคือแบบแม่ล่ะแม่อะไรเงี้ยคือเหมือนถามเรา
แม่ตลอด
ถามหาแม่ตลอดว่าเออแม่จะรู้ไหมนู่นนี่อะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะเริ่มโป๊ะละแต่ว่าเราไม่ได้คิด
หมายถึงแบงค์ถาม
แบงค์ถามว่าเออโทรหาแม่ยังนู่นนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ เรา
อ๋อแสดงว่าคนที่ทำการแสดงได้ดีคือแม่และคนที่
ทำที่โป๊ะ
โป๊ะคือแบงค์
ใช่คนที่ไม่อยู่ใกล้ๆอ่ะนะคือโป๊ะหมด
แต่ผมทำได้ดีมากนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เขาบอกว่าเธอโป๊ะเธอจะไปทำได้ดียังไง
ไม่แต่สุดท้ายเขาก็จับไม่ได้ไง
อ่า
เออ
ใช่
กับคุณแม่นานไหม
ค่ะ
นานไหมหรออุ้ยหลายวันก็คือ มันจะมีวันหนึ่งที่เราอ่ะไป บ้านมอสแล้วก็แม่ก็ทำกับข้าวให้กินแล้วแม่ก็เหมือนแบบทำกับข้าวเสร็จแล้วมอสกินเสร็จแล้วก็เหมือนหลับ
หลับ เผลอหลับ
เพราะว่าเวลาขับรถจากที่สมุทรปราการมากรุงเทพอ่ะมันใช้เวลานานแม่ก็เลยบอกให้มอสอะหลับไปแป๊บหนึ่งเพื่อให้เก็บแรงใช่ไหมระหว่างนั้นแหละ ผม
วางแผน
พ่อแม่เดินเข้าไปในครัวแล้วก็พูดกันซุบซิบว่าเดี๋ยวจะทำวันนี้นะเดี๋ยวจะทำอย่างนี้เดี๋ยวแม่ใส่ไซส์อะไรแล้วก็นั่ง list ไซส์แล้วก็ไปหาเสื้อผ้าที่แบบมีความน่ารักน่ารักนักเรียนให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเดี๋ยวผมจะเอาเค้กนู่นนี่นั่นมาให้แล้วเดี๋ยวเข้ามาตอนนี้ตอนนั้นเลยก็วางแผนกันแต่
เออ
พ่อเป็นคนที่แบบตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าเขาไม่เคยแบบเซอร์ไพรส์ใครมาก่อนอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งใหม่ของเขาเขาก็เหมือนแบบทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยก็น่ารักดีผมมองว่าแบบก็เป็นครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารัก
ดูเหมือนเป็นซีนในละครนะในห้องครัวคุยกันสามคนขนาดล้างจานอ่ะนะ
ไม่คือเขา
ใช่
วางแผน
แล้วต้องมีคนล้างจานด้วยนะเพราะเสียงจะได้ดัง
ใช่ไงมันคือซีนในละครไงเออ
แล้วเขาวางแผนไม่เท่าไหร่แต่เราอะหลับจริงด้วยทีเนี้ยเขาบอกให้เราหลับก็หลับจริงอะไรเงี้ยแล้วพี่บอกว่าในวันงานพ่อแต่งตัวแล้วก็เดินไปเดินมาตั้งแต่เช้าแต่ซีนจริงๆคือ6
เออ
โมงเย็นอะไรเงี้ย
ก็คือซ้อม fitting ชุดรอไว้ก่อนรอเข้าฉากตอนเย็น
ใช
เอ็กต้ร้าคนหนึ่งเอ็กต้าท่านหนึ่ง
ซ้อม bye bye ด้วย
ใช่
เอาซ้อมไปไปด้วย
ซ้อม bye bye แต่ไปจริงทำอย่างนี้
เออ เออจริงๆพอเขาเซอร์ไพรส์เสร็จเราได้ไปถามพ่อแม่ไหมว่าทำไมถึงไปร่วมกระบวนการกับเขา
ถามไปซักไซส์ใหญ่เลยแต่แม่ก็ไม่ยอมตอบ
เออ
เขาก็รักแบงค์แหละ
แล้วพอ moment ที่เขาถือเค้กมาแล้วเราน้ำตาไหลไหมหรือมีคุยอะไรกับเขาไหม
โหปล่อยโฮเลยเพราะว่า หนึ่งเลยคือเราสายตาสั้นแล้วเรามองไปไม่เห็นข้างหลังใช่ไหมฮะ
อ๋อเห็นชุดนักเรียนเหมือนกันหมด
ก็เห็นเหมือนกันหมดเอ๊ะใครยืนถือเค้กมาอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจจังเลยเอ้าแม่เรานี่
เออ
มันเหมือนเป็นซีนในหนังมากเลยอะเป็น
เฮ้ย
feel แบบคนเดินมาใช่ไหมครับแล้วกล้องไม่โฟกัสแล้วกล้องค่อยๆโฟกัสค่อยๆโฟกัสแล้วมันก็ปึ้ง
เบลอ เออ
มันแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเราเห็นพ่อแม่เราในระยะกี่เมตร
ประมาณ ประมาณไหนดีประมาณกระจกตรงนี้
ก็ใกล้อยู่นะ
คือใกล้อยู่คือมันตลกมันมีซีนนะฮะมีคนถ่ายไปด้วยในแอป
ใกล้
TikTok อะไรอย่างเงี้ยฮะแบบแม่ๆช่วยกันถ่ายตลกตรงที่ว่าเฮ้ยมีเค้กด้วยแล้วก็หันไปเค้กด้วย เอ้า แม่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ก็พรั่งพรูออกมาดีใจฮะ
จริงๆแม่อวยพรยังไงบ้าง
แม่อวยพรยังไงจริงๆเราก็อวยพรหลังบ้านเลยฮะแต่ว่าอวยพรหน้าบ้านก็จะเป็นอวยพร แบบกรุบกริบน่ารักเพราะว่าเป็นคนแบบเขินกล้องเขินคนเลยครับยิ่งพ่อนี่ไม่เลยไม่พูดเลยตอนนั้นคือพูดแค่ว่าขอให้ลูกมีความสุขแค่นี้เขินมากสั่นทั้งตัว
อืม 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 ด้วยความที่เราเป็นคนโดนเซอร์ไพรส์เราให้ทีมนักแสดงทีมนี้ให้กี่คะแนนนี่ผู้จัดผู้กำกับและนักแสดงร่วม
สุดๆ
ครั้งแรกในชีวิต
สุดๆอีกแล้ว
ครั้งแรกในชีวิตให้การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้10ละกัน
โอ
เป็นเซอร์ไพรส์ที่แยบยลมากแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหนจะทำให้ผมแบบเสียน้ำตาได้ขนาดนี้
้
แล้วจะให้ความลุกลี้ลุกลนของผู้จัดผู้กำกับนักแสดงร่วม
ใช่
ดูเหมือนไม่อยากให้
ให้10ให้10ให้10หมดเลยเพราะว่าเป็น
เออ
ตอบดีตอบดี
งานที่ผมตั้งใจแล้วก็มันเป็นแบบที่ผมคิดไว้เลย ใช่ก็ดีใจ
อืม
แต่ถ้าผมนะมองเห็นแต่นู่นเลย คือพูดเลยนะ เซอร์ไพรส์ผมก็ยากเพราะว่าผมเป็นคนที่
จับผิด
ไม่รู้เรารู้สึกเราฉลาดอะ
ว่า
จะหาว่า
เราไหวพริบไม่
จะหาว่า
หมายความว่า
ได้ว่าเขาไม่ฉลาดหมายถึงว่าเราอะรู้สึกว่าเราฉลาดเรามี sense เยอะเราจะรู้เยอะเราทำงานเยอะอะเราจะรู้ว่าอุ๊ยจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่เซอร์ไพรส์แล้วรู้แล้วอันนี้จะทำแบบนั้นทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
ในละครต้องมาแล้ว
ไม่จริงไม่จริง
เรารู้เยอะ
ซีนนี้
ไม่จริงไม่จริงพออยู่จุดนั้นอ่ะแบงค์จะทำงานจนลืมคิดตรงนี้ไป
อะ
เออ
อาจจะมีคิดมาบ้างแต่ว่าคงไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องนี้
ก็
อย่างผม
เลยท้าเขาแล้วบอกว่าอีก2 เดือนอะแน่จริงก็เซอร์ไพรส์ให้ได้
ใช่ไหม
อย่างผมอะก็อาจมีคิดอยู่บ้างเอ้ยจะมีเซอร์ไพรส์จากแบงค์ป่ะนะมันจะจบแล้วอะไรเงี้ย
เอาคืนไหมอยากเอาคืนไหมเพราะเขาดูมั่นใจในสิ่งที่เขาการันตีมาว่าเขาเป็นคนที่ มี sense
เอาผมพูดตรงๆว่าแบงค์เป็นคนที่ไม่ค่อยมองสิ่งใกล้ตัว
อืม
สิ่งเนี้ยจะไม่คอนเสียน้ำตา
เออ
อีก2 เดือนฮะรอดูรอดู
อ่ะเขา
เรากดดันเลยเออ
อ่ะเขาให้โจทย์มาอย่างนี้เรา
เราเริ่มโฟกัสเลย
คาดหวังแล้ว
<laughs> อะไรใกล้ตัวโฟกัสหมด
แบงค์จะเป็นคนที่มองไกลมาก
เราเป็นคนมองภาพใหญ่
สายตายาวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่แบบว่าทำงานหรืออะไรเงี้ยครับจะเป็นคนมองไกลมองกว้างแต่จะไม่มองตรงนี้ ใกล้ๆตัวเอง
ไม่มองเกงในอ่ะนะ
เอ้ย
ก็ให้ดูทำมือ
ทำไมเรามัน
จะไม่มอง
แต่
ยังไงอะมันใกล้
ใกล้ๆตัวเองเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ฉะนั้นเขาจะตายตรงนี้แหละฮะ
อ่าแบงค์ตีโจทย์ออกอย่างเขาให้ keyword มาขนาดนี้
ได้เขาใบ้มาละ
จำได้เหรอลืมละ
อีก 2 เดือนนะ
อย่าลืม
โอ้อีกนานจังเลยทำไมใบ้ไม่ใบ้ใกล้ๆ
เออ
เออนอกจากพาแม่เขามาเซอร์ไพรส์แล้วมีของขวัญให้เขาไหม
รอ
อะไรนะ
มีของขวัญอะไรให้อีกไหม
จริงๆแล้ว ของขวัญของเราคือการตื่นเช้ามาแล้วไม่วีน
ทำไม
วันเดียวเหรอ
ทุกวัน
อ๋อทุกวัน
พยายามอยู่ไม่จริงของขวัญที่ให้เขาเลยอ่ะคือการเขาเรียกว่าทำให้ความฝันของพ่อแม่ที่อยากจะเซอร์ไพรส์ลูกคนคนหนึ่งอ่ะสำเร็จผมว่าอันเนี้ยคือของขวัญชิ้นใหญ่มากที่เขาจะจำไปตลอดเลยว่าเคยมีหนึ่งปีที่พ่อแม่มาเซอร์ไพรส์แล้วมันจะเป็นวันเกิดที่แบบมีความสุขที่สุดสำหรับเขาอะไรเงี้ยก็เลยมอบตรงนี้ให้คือสิ่งของอ่ะ
เราให้กันตลอดอยู่แล้ว
จริงๆมอบให้กันตลอดอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรเป็น special แต่ของผมอยากได้นะ
อ้าว
อ่ะ
ก็คือผมอยากได้
แจ้งให้ทราบอีกแล้วเหรอแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ
สองเดือน
ว่า
จริง
ผมของ
ยังไงเกินเกิน
มันก็จะมี 10 นิ้วเนาะ
เกินเกินเออนิ้วว่างไหมเอา
ของขวัญเอ้ย
คอก็ไม่ค่อยมีอะไร
เกินเกินแล้วเหรอ
ของขวัญของฉันคือเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจปลูกมาก
เออ
มีแล้วเหรอ
ไม่เอานะแบบต้นไม้
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ไม่อยากได้ต้นไม้อ่ะ
แคนตัส
แคนตัส
เออ
ดูสินะเราต้องดีใจสิทำการแสดงว่าเรา
ไม่
เขาปลูก
ดีใจ
เอา
ไง
ไม่เอา
เออ
เดี๋ยวได้เครื่องประดับ
ให้
เออในเครื่องประดับตรงไหนยังว่างมือนิ้ว
ให้
ก็จะมีมือยังว่าง
คอข้อมือ
ซื้อให้ตลอดที่ใส่อยู่
เอ้า
ฮะ
หมายความว่าไงหมายความจะไม่ซื้อให้หรอ
ก็ซื้อให้ได้ก็ซื้อให้ได้
เดี๋ยวมีคอลเลคชันใหม่รับ winter
อืม จริงเนาะทุกแบรนด์มัน resale มันแบบ มันมีคอลเลคชันใหม่ตลอด
มันเปลี่ยนไปตลอด
เดี๋ยวรับหน้าหนาวเพราะอีก3 เดือนก็พอดีหน้าหนาวเออ
ใช่ไหมเห็นไหมล่ะคุณพี่ก็รู้ใจฉัน
อ่ะไม่พี่ถามอีกทีแล้วของขวัญที่แฟนคลับเอามาให้มีอะไรบ้างเพราะว่าคู่เราช่องค่อนข้างที่ได้ของแปลกๆเออ
<laughs>
อุ้ยแต่ว่าแปลกอีกสิ่งหนึ่งคือแปลกก็คือพักนี้ไม่ได้ของแปลกแล้ว
ตั้งแต่เราแจ้งให้ทราบไปครั้งที่แล้วแล้วว่าอย่าเอามา
ได้ของดีหมดเลยแฟนๆอยากให้เราใส่ของดีบ้าง
เออ เออ
อ้าว
เดี๋ยว
ไม่
ไม่รู้สิ
ครั้งต่อไป
เพราะว่า ตอนเนี้ย
เราได้แปลกตลอดแล้วไง
กำลังเครียดกันมากว่าจะเอาพระอะไรนะนาคปรกอะ
ที่แฟนให้มา
ไปวางตรงไหน เพราะแฟนๆส่งพระ
จริงเหรอ
พาหน้าปกมาองค์เบลเลอร์เลยฮะ
นาคปกมาองค์เบ้อเร่อเลยแล้วเราก็แบบเอาไงดีอะ
นิมนต์ท่านไปไหนดีอะ
เราจะไปวางไว้ตรงไหนผิดฮวงจุ้ยไหมอะไรเงี้ยคือยากอะก็เลยบอกแฟนๆว่าแบบครั้งหน้าเวลาส่งอะไรมาให้ส่งอะไรที่มันแบบ
ง่ายๆนิดนึง
ง่ายๆ เอออันนี้ยากสำหรับเรา
ก็เลยว่าอุ๊ยองค์พระผ่านเลยมาว่างเนี่ยขนส่ง
อมว่าอมว่า
องค์พระคุณจะร้อน
แต่อันนี้ถือว่าแปลกไหมสำหรับอะสำหรับเราองค์พระ
เพราะครั้งที่แล้วก็คือมีปลามีอะไรให้ตั้งเยอะแยะ
ใช
แปลกไหมไม่ค่อยแปลกไม่ค่อยแปลกมีของแปลกกว่านี้เยอะฮะบางทีแบบมีตาหมึกปั๊มอะไรเงี้ยมีมาหมดเลยก็งงไปหมด
่
อืม อ่ะเราอยากจะขอบคุณแฟนๆไงบ้างที่เขายังดูแลเรามาถึงณวันนี้
เนี่ยฮะยืนกันอยู่เต็มเลย แม่มาสายแล้วนะ
เอาแรงมากอ่ะ แม่ว่าแม่รีบแล้ว
ลาเล่นลาเล่นแม่ ก็ จะขอบคุณยังไงล่ะฮะก็ขอบคุณจริงๆก็นี่พูดให้ทุกคนฟังเลยก็ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่เคียงข้างกันนะครับก็เป็นปีที่2แล้วนะอยู่ในวงการนะครับก็มีความสุขมากอบอุ่นมากๆครับผมแล้วก็ได้รับความรักแบบเต็มอิ่ม ก็หวังว่า เราจะอยู่ด้วยกันไปปีที่3ปีที่4ไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะแม่นะ
ขอบคุณค่ะ